เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ผิดเงื่อนไขที่เราให้ไว้นะคะ ก็คือได้ปรับตัวลงต่ำกว่า EMA 200 วัน ซึ่งเราให้ใช้เป็นจุดถอยสำหรับการลงทุนระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยึดตามเงื่อนไขที่ให้ไว้นะคะ ก็คือควรจะถอยออกมาก่อน แล้วก็ถ้าดูลักษณะของเครื่องมือ MACD ที่ปรับค่าลงในขณะที่ตัวของ Modified Stochastic เนี่ยชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ วันนี้ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงต่อนะคะ ระยะสั้นเราก็ให้รอดูที่แนวรับประมาณ 1,400 กับ 1,380 จุดนะคะ ว่าจะสามารถเรียกสัญญาณบวกกลับคืนมาได้หรือไม่ก่อนที่จะพิจารณากลับเข้าลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวต้านแรกนะคะก็ยึดที่เส้น 200 วันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 1,440 นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นแนวต้านที่ประมาณ 1,468 ค่ะ Stock View วันนี้เราแนะนำ short sell 2ตัวนะคะ ก็คือตัว KTC กับ IVL นะคะ โดยเริ่มจากตัวของ KTC เนี่ยเราจะเห็นว่าติดแนวต้าน 2-3 วันก่อนเนี่ยขึ้นไปติดแนวต้าน EMA 75 วันนะคะ จนกระทั่งแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งสีแดงไหลลงมาตลอดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงตามสัญญาณจากเครื่องมือนะคะ เราก็มองแนวรับเดิมนะคะที่เคยมาทำ low เอาไว้นะคะที่ประมาณ 36.50 บาทนะคะเราก็แนะนำว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปนะคะ ยังไม่ผ่าน 40 บาท ก็แนะนำ short sell ที่ราคา 40 บาท แล้วลงมาปิดที่ 36.50 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าทะลุเกิน 40 บาทขึ้นไปสักประมาณ 40 บาท 75 สตางค์เนี่ยก็cut loss ออกมาก่อนนะคะ IVL ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการพยายามดีดตัวขึ้นมานะคะ 2-3 วันก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้แท่งเทียนก็กลับเป็น bearish อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่สามารถถือว่ายังไม่สามารถผ่าน EMA 10 วันมาได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวกดราคามาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็เปิดมาถ้าหากว่ายังไม่สามารถฟื้นตัวได้ก็แนะนำ short sell ที่ราคา ATO ได้เลยนะคะ โดยที่ใช้เส้น 10 วันเป็นจุดตัดขาดทุนนะคะ ก็คือประมาณ 13 บาท 19 บาท 30 นะคะแล้วก็ตัวปิด position short sell นี่จะอยู่ที่ประมาณ 17 บาท 30 นะคะ ก็คือ low ครั้งที่ผ่านมานะคะ ตัวของสุดท้ายเป็นตัวทิปโก้นะคะ ตัวนี้ยังสามารถเก็งกำไรได้นะคะ เพราะว่ายืนบวกสวนตลาดได้ 2-3 วันแล้วนะคะ volume ก็ยังคงหนาแน่นนะคะ แนวโน้มก็ยังอิงทางบวกจากสัญญาณซื้อของตัว Modified Stochastic นะคะ แล้วก็ตัว MACD ก็ปรับค่าขึ้นมาเตรียมให้สัญญาณซื้อแล้วด้วยนะคะ แนวรับของ Tisco เนี่ยจะอยู่ที่9บาท80นะคะ แนวต้านก็คือ 11.8 ถึง 12.2 แล้วก็cut loss ที่9บาท70ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ